ต่อเนื่องกันเลยในบรรยากาศวันแม่ค่ะคุณผู้ชม วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ จัดกิจกรรมวันแม่ถวายความจงรักภักดี สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มอบ 94 ทุนให้แก่นักศึกษาเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งแม่ก็ซาบซึ้งสุดกลั้นน้ำตาค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา ได้จัดกิจกรรมวันแม่เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเทิดทูนพระเกียรติพระเกียรติคุณนะคะ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในฐานะแม่แห่งชาติ พร้อมส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษารำลึกถึงพระคุณแม่ และแสดงความกตัญญูกตเวที โดยมีนายสมพงษ์พละชัย ศึกษาธิการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนางสมพรกิติสาธรผู้อำนวยการวิทยาลัย ดร.กสิดิษฐ์คำศรีประธานภาคอวท.ภาคใต้ คณะกรรมการมูลนิธิยะลาบำรุงผดุงประชา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ตัวแทนแม่และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกว่า 519 คน
ภายในงานนะครับก็มีการจัดกิจกรรมหลากหลายครับประกอบด้วยการประกวดเรียงความและพูดในที่ชุมชนในหัวข้อพระคุณแม่ การประกวดร้องเพลงและแห่กล่อมลูก การจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ การมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 94 ทุน บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความรักความอบอุ่นของลูกและแม่ ซึ่งบรรดาแม่ๆก็ต่างกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ นางสมพรกิติสาธรผู้อำนวยการวิทยาลัยก็กล่าวว่าสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นแม่ตัวอย่างของปวงชนชาวไทย ทรงประกอบพระราชกรณียกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนมาโดยตลอด การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมและรู้จักตอบแทนพระคุณพ่อแม่ สังคมรวมถึงประเทศชาติต่อไปด้วยครับ ไปต่อกันที่เรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับ จังหวัดสงขลาเชิญชวนสตรีตรวจคัดกรอง